ทุกคนครับ วันนี้มีเลขเด็ดอะไรบอกเอ็มบ้างอะ มีไหม ขอหน่อยได้ปะ <laughs> จะเล่าให้ฟังคือผมอะ เคยถูก2 ครั้งมั้งในชีวิต <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ตอนนั้นนะผมมาไป ที่บ้านมันมีรถขนของแล้วมันไปชนพนักงานไปชนแล้วผมก็ไปดูพนักงานว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฝ้าตั้งแต่เย็นยันดึกเลยนะเป็นคนดีปะน่ารัก <laughs> แล้วก็รถชนเนี่ย ทุกคนที่แบบอยู่ในที่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ไปซื้อ3ตัวท้ายใช่ป่ะทะเบียนอะ3ตัวท้ายแต่ผมอะไปอยู่ที่หน้างานตรงที่เขาชนอะแล้วรถมันชนเบี่ยงไปทางด้านหน้าของเลขทะเบียนไงผมก็คิดของผมเองว่ามันคงออกข้างหน้ามั้งเราก็ตีเลขไม่เป็นนะแต่เราเดามั่วๆสรุปถูกคนเดียวทุกคนไม่มีใครถูก <laughs> เป็นไปได้นะฟุกแต่วันนี้ใครมีเลขเด็ด เม้นมาบอกหน่อย นะไดเรกมาก็ได้ ขออยากรวยบ้าง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครบอกแล้วถูกเดี๋ยวเลี้ยงหมูทะโอเค บอกมาเร็วๆนะห้ามกัก